ครับมารีวิวกล่องเดินหอบ Api 9.0 นะครับ อันนี้เป็นโหมด 2 นะครับ เบิ้ลจริงเบิ้ลจริงนะครับ ลองดูอะ ลองดูโหมด 1บ้างครับ เดินหอบช้าๆครับกระแทกกระแทก แต่โหมดนี้ไม่ยิงนะครับ โหมด 2 ครับ ลั่นแน่โหมดนี้ครับ ประมาณนี้ครับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ